วิธีทำ CPR เด็กเล็กอายุ 1 เดือนถึง 1 ปี เรื่องไม่เล็กที่ทุกคนควรรู้ ขอความช่วยเหลือและโทร 1669 นั่งคุกเข่าข้างลำตัวเด็กโดยหันหน้าเข้าหาเด็ก กดกึ่งกลางหน้าอกระหว่างราวนม ด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลาง กดหน้าอกด้วยอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที ความลึก 1/3 ของหน้าอก ปล่อยให้หน้าอกคืนสูงทุกครั้งที่กด และไม่ควรให้มือหลุดจากบริเวณที่กด หยุดกดหน้าอกเมื่อครบ 2 นาที ตรวจสอบการตอบสนองและห้ามหยุดเกิน 10 วินาทีทุกครั้ง หากมีเครื่อง EAD อยู่ใกล้ๆ ให้นำเครื่อง EAD มาใช้
ขณะใช้งานเครื่อง AED
ห้ามเด็กตัวเปียก ห้ามทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้อื่น โดนตัวเด็กต้องทำการนับสัญญาณการช็อตไฟฟ้าทุกครั้ง หลังช็อตไฟฟ้าให้ทำ CPR อย่างต่อเนื่องจนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะมาถึง กลับมาทำ CPR ต่อทันที
หากเครื่อง AED แจ้งว่า
ไม่สามารถทำการช็อตไฟฟ้าได้
อย่าลืมศึกษาวิธีการใช้งานเครื่อง AED ก่อนการใช้งานด้วยนะครับ
สนับสนุนข้อมูลดีๆโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์